สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ <laughs> คลิปที่แล้วเราเข้าวาร์ปมา ก็เลยย้ายวงแล้ว <laughs> ตอนนี้ อยู่ด่าน aespa นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ โอ้ย ฮึบ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ ไอ้คาลิปไม่ได้ <laughs> โอ้ ตุบ ยืย เอ้ ขอเล่นเบาๆก่อนนะ นี่ เดี๋ยวขอเล่นเบาๆก่อน อืมร้อนในยังไม่หายดี จริง อ่า มันมีตรงที่ลึกๆด้วย ตรงที่ลึกๆอ่ะ ตรงที่ลึกๆอ่ะมันยังไม่หาย ลำบากมาก กินน้ำอย่างยากเลย แต่ อืมน่าจะมีปัญหากับแบบ น้ำไหม กินข้าวได้อยู่นะตรงนั้นจะไม่ค่อยเจ็บตอนกินข้าว จะมีปัญหาตอนกินน้ำ จุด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  ว้าวสีแดง อ้อหอมมีด่านหลายสีอะเนี่ยเพิ่งเห็น ว้าวงูนั้น ดับแดง สุดยอดโอ้ย เอาตรงนี้ให้ผ่านก่อน <laughs> กลัวตก จึ๊บ อีก ฮึบ โย่ วันนี้เรา ว้าว เอา จึ๊บ เอ้ยกลับไม่ถึง นี่ อันนี้ลิปอันนี้มันคุมไม่ต่อย ว้าว เฮ้ย เอาไม่ได้หัวเหรอ คือไงอ่ะ เออเอา จริงป่ะเนี่ยเขาไม่ได้ให้โหนลงมาหรอเอาอย่าเอา เนาะ โอ้ยเกือบไม่ถึงไม่นะ เฮ้ยอันนี้อีกแล้ว ทุกคน อ่า กว่าจะโดดเป็นนะ <laughs> อันนี้ให้หาใคร อ้าวอันนี้ไม่มีชื่อแต่ว่า ก็น้องมัน aespa มันก็ต้องเลือกจีเซลไหม ไม่ใช่เชชื่ออะไรนะแชยองปะ ไม่รู้อะจำได้ว่าอยู่เลเซอร์ฟี โอ้ เอ๊ะ อ๋อโอ้เปลี่ยนด่านเหรออุ้ยสีน่ารักมาก สีพาเทลอะ สีน่ารัก ก็คือเขาให้เป็นคู่เฮ้ย โอ้โหเราเกือบแล้วเรานึกว่ามันติดกัน มันไม่ได้วางติดกันนะ ว้าย ลูก ลูกบอลหรือลูกโป่ง <laughs> โอ้ยเฮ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 ้ย ขอบันได สุดยอดนี่นี่นี่เราเดิน แอคชั่น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมเรารีบเดินขนาดนั้นอ่ะ โอ้ยอันนี้เหมือนแบบ กัมมี่กัมมี่เลย ทุกคนโอ้จุ๊บจุ๊บ นี่ ไออันนี้มีร่องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ก็ไม่รอด <laughs> ตึบ อี อันนี้มันรูปทรงยังไงอะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย ไฮเตอร์ว้าวไปใกล้ๆกัน <laughs> คนต่อไปคือใครเดี๋ยวเราไปดูกัน จึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวนี้มันเดินยากแล้ว <laughs> เขาหนิงหนิงนี่เอง คนนั้นเขาชื่ออะไร เขาอยู่ทอยอ่ะ อืมสานะมั้ง ไปเลยแล้วก็ลองเลือกหนิงหนิงสิโอ้โห ว้าว อันนี้ของใครเนี่ย <laughs> สีเขียว อ๋อมันเป็นต้นไม้นะ เนาะ คือต้นไม้แน่เลย ใครอะ winter ก็ไม่น่าใช่แล้วไหม winter ก็ต้องแบบหนาวหนาวหน่อย คาริน่าหรอ อันนี้ของใครนะ เรารีบเดินไปเราได้รู้ เฮ้ยอ๋อมันเดินขึ้นได้เลยอ๋อโอเคแต่ว่าตกนะ <laughs> เอามันเดินขึ้นได้เลยเออดีดี <laughs> เดินขึ้นได้จุบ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  แต่เราต้องหันเมาส์ให้มันทันหน่อย เมื่อกี้เราล่วงไปเลย <laughs> อันนั้นนะ เออระเบิดแน่เลยเราขอ เดินอ้อมก็ได้เนาะปลอดภัย เออปลอดภัยจริง <laughs> เฮ้ย อ้ายมีช่องด้วย เฮ้ยเกือบล่วง นี่ ปีนขึ้นไปจึ๊ดจึ๊ด เฮ้ยต่อไปมันเป็น เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น ทุกคนช่วยด้วย ไอ พอเราเจอบั๊กเกมนี้เราจะผ่านไปได้ไหมอ่ะ ทำไมดีอ่ะ มันเป็นบั๊กอ่ะ เอ้ยนี่เราลองกดตรงนี้ดูนะ เฮ้ยหล่นอ่ะ โอ้โหมันบั๊ก เกมนี้มันบั๊ก โอ้โหมันบั๊กอ่ะ ทำไมอ่ะ อ่าไหนบอกสิ โอ้คนมันบากอะ ทำไงอะรอดูคนอื่นไหมมันมีคนมา โอ้คนมันบาก โอ้คนเกมมันบาก อ้าว เขาทำไง อะไรอ่ะ โอ้คนมันบากอะรอคนอื่นมาได้ไหมอะ อีกนานไหมเนี่ยกว่าเขาจะมา หรือว่า กดนี้ไปด้วย ไม่ได้อ่ะ อ้า ทุกคนทำไงดี มันบั๊กอ่ะทุกคน ทุกคน มันบั๊ก พอเราไปนี่แล้วมันก็เด้งเดี๋ยวรอดูคนนี้นะ เขาให้เขาไปก่อน ทุกคนว่าเขาจะกลับมาหาเราไหม มันเป็นที่ นั่นไง เมื่อกี้เขาก็เด้นไปไหนไม่รู้อ่ะเอาเห็น นั่นไงเขาก็เด้นเหมือนเราเลย ไปพร้อมกันได้ไหม เฮ้ยเขาไม่กระเด็นเนาอ่ะ เฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะ เฮ้ยในที่สุด เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันบักนานมาก แต่เราเหยียบมันให้เออ แปลกๆเออมันบักอ่ะตกใจนึกว่าจะไม่ได้เล่นต่อแล้ว เราอยากรู้ว่าด่านนี้ของใคร เอา เราอยากรู้ว่าด่านนี้ของใคร เราจะ เออทำไมดี เอาใหม่ อ้าว ทุกคน อ๋อย อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวนะ ไปอันนี้ เอาเมื่อกี้เราก็ตกใจเรานึกว่ามันไปได้เลย คือไอ้สองอันแรกเราโดดไป แบบอย่างนี้เลย นี่ เราก็เลย อ้าว โอเค เดินฝั่งไหนก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย นี่สะพานจ้าจ้า เฮ อันนี้ อันนี้จะเป็นรูปใคร โอ้ ชาลีน่าจริงๆด้วย อ่ะคนนี้โจยูรีนี่หว่า เขาเขาอยู่ ไอ โอ ไอ มาก่อน จำได้เพราะเราดู ไปเลย งั้นสีดำแดงก็ต้องของวินเทอร์ไหม เราต้องเลือกวินเทอร์นะ แล้วคนที่เขาไปก่อนเราเขาไปแล้วเหรอ เร็วมาก เรา อ้าว เออเป็นอันนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ เชฟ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  จิ๊บ เย่ เขาเคยไปเล่นไอ้แบบเนี้ย แล้วมันหมุนเร็วเกือบ เล่นแล้วแบบเหนื่อยอะ เฮ้ย เราก็พูดอยู่นั่นแหละ อ่า เฮ้ย อันเวิร์นเรานี่ เฮ้ย กระโดดยากอยู่นะนี่อันนี้ ทุกคนอันนี้มันโดดยากอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเย่ เฮ้ย อะ โอ้ ทุกคนเราโดนเกง เราไปเฉี่ยวดูเมื่อกี้นี้โอ้ย มีโอ้ มาดูเดินตัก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  อันนี้อันสุดท้าย อ้าว ยังไม่ได้เลือกหรอ ฮะ อยู่ไหน วันนี้เหรอ ไปลองดู เดี๋ยวเสร็จแล้วลงมา Let's go ว้าวทุกคน เกินมาก ว้าย อ้ายไม่รอดจริงด้วย เออ อย่า ทำร้ายคนขาใหญ่อย่างนี้ <laughs> โอ้ยหนูขวัญเมื่อกี้เราจะถึงอยู่แล้ว จะถึงอยู่แล้วอีกนิดเดียวเอง ทำไงดีเรามองมุมสูงก่อน <laughs> คนขาใหญ่ ครับ <laughs> เอ๊ะถึงแล้ว เราคือโอ้โหบันไดบันไดสีดำซะด้วย Winter Rock ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม อ่า เอาอะไร ไหนไหน ไปดูอะไรมาอยากกิน
ชีวิตแบบญี่ปุ่น แล้วเขาบอกเขาเปิดร้านซีเคเมนอยู่ แล้วก็อุ๊ยคิดถึงซีเคเมนจังเลย ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่หมูมาก
หน่อไม้ แล้วไม่ใส่ต้นหอม
ไม่ใส่ต้นหอม ไม่เอาต้นหอม
อืม ตบไม่ใส่ต้นหอมใช่ไหม
ใช่
เปล่า
ก็ไม่ใส่ต้นหอม ถ้าเราไม่กินต้นหอม
ใจไหม เอาเกี๊ยวซ่าด้วยไหมหรือไม่ต้องไม่ต้อง เพิ่มเส้นดีกว่า
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำนะ
ช่วยกัน
ไม่เอา
กินทั้งคู่ดีกว่ามากินด้วยไง
เราจะช่วยกินเหรอ
ใช่
เราจะเอาส่วนที่เพิ่มให้ ไปกินใช่ไหม ต้องกินนะ อย่า เอ้ยโอ้ย ดีใจได้ของกิน เขาไปเปิดอยู่ญี่ปุ่น ไปกันเลย พักชมโฆษณาสักครู่ <laughs> อ่าฮะ ฮึบ เย้ ด่านก็เราว่าคล้ายๆกันนะ แต่ว่าแค่โทนสี ต่างกัน เนาะ เนาะ <laughs> เย้ไอ้ยา เย้ ไปเลยวู้ คนนี้ก็จะเป็นใครปีไม่ได้ อ้าว ลูกะปะเนี่ย ใช่ไหม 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 เหมือนนะ แต่อืม นี่ก็ไม่เหมือนทุกคนใครอะ อันเนี้ยรูปเนี้ยมองไม่ไม่ออก จะมองเหมือนลูกะก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่เสื้ออาดิดาสด้วย ไฮมอนเคยเป็นพรี เซนเตอร์ให้อาดิดาส แต่เราก็ต้องเลือกวินเทอร์แหละแต่ เออเราอันนี้ดูไม่ออกว่าเขารูปใคร ไม่เป็นไร ไปต่อแล้วกัน <laughs> ไปต่อแล้วนะ Thank you อ่าทุกคนเราผ่านแล้ว อันนี้อะไร โอเค เดี๋ยวเล่นดึงดึง พอแล้วเดี๋ยวทุกคนเวียนหัว เฮ้ยมันอันนี้ได้ไหม มันยืน <laughs> เอ้ยมันยืนเฉยๆไม่ได้ละ เอ๊ผ่านแล้วครับ แต่เราจะพาไปยืนตรงนี้ โอ้โห นี่ไง นี่ไง เราจะได้ มองเห็นครบทุกด่าน ทั้งสี่สี นี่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  ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย